คุณผู้ชมครับวันนี้สโมสรเมืองทองฝึกซ้อมที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนฟุตบอล FA ครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายเมืองทองจับฉลากมาเจอทีมเดิมเลยละครับ True Bangkok United นะฮะแล้วก็จะบุกไปเยือน True Bangkok United สนามเดิมหลังจากที่เพิ่งเจอกันมาเมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านี้ที่ True Stadium หรือธรรมศาสตร์รังสิตนะครับในวันพุธที่ 9 เมษายนนี้นะฮะเตะกันเร็วกว่า week ที่ผ่านมาก็คือวันพุธนี้เตะช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะฮะวันนี้วันที่ 7 เมษายนเนี่ยเป็นวันครบรอบวันเกิดของน้องซันกรวิทย์ทสานะครับครบ 25 ปีพอดิบพอดีนะครับก็ขอให้ซันมีความสุขมากๆนะครับในวันครบรอบวันเกิดวันนี้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้ซันนะครับพาทีมเมืองทองของเราประสบความสำเร็จในซีซั่นหน้าๆด้วยก็แล้วกันนะฮะ Happy Birthday นะครับซัน ซึ่งสโมสรเมืองทองเหลือเวลาในการเตรียมทีมอีกเพียงแค่ 2 วันครับก็คือวันจันทร์และก็วันอังคารนี้เท่านั้นนะฮะก่อนที่วันพุธจะบุกเยือนทีมแกร่งทีมเดิมนะครับ True Bangkok United ณ สนาม True Stadium นะครับซึ่งการเจอกันครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเกมการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะเกมวันเสาร์นะ True Bangkok มีการ rotation นักเตะค่อนข้างเยอะครับแต่วันพุธนี้เราจะได้เจอ True Bangkok United แบบ full team นะฮะก็เรียกว่าเป็นการบ้านของโค้ชจีโน่สตาฟโค้ชทีมงานนะครับในการพัฒนาทีมเพื่อที่จะบุกไปรับมือ True Bangkok United ซึ่งก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่ารายการนี้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศในการฝึกซ้อมก็ดีขึ้นกว่าหลายๆวันที่ผ่านมานะครับโค้ชจีโน่เองก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับนักเตะ senior ของในทีมหลายต่อหลายคนนะฮะทำให้บรรยากาศในทีมดูผ่อนคลายลงโค้ชจีโน่เองก็พยายามลดความกดดันของนักเตะนะครับจากการที่เราเจอโปรแกรมหนักๆที่ผ่านมานะฮะแอดมองว่าโมเมนตัมของทีมเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่เราเจอกับไลออนซิตี้นั่นแหละครับทั้งเกมในบ้านและเกมบุกไปเยือนไลออนซิตี้นะฮะความมั่นอกมั่นใจมันก็ตกลงมาต่อเนื่องเลยล่ะครับแล้วเรากลับมาเล่นไทยลีกเราก็ยังมาเจอทีมบุรีรัมย์ทีม BG ทีมการท่าเรือแบบต่อเนื่องเลยแล้วก็ไปเยือนทีมประจวบอีกด้วยก็เลยทำให้ความมั่นอกมั่นใจของนักเตะกิเลนผยองเนี่ยมันตกลงอย่างหนักเลยล่ะครับแล้วพอหาจุดเปลี่ยนได้ในเกมที่เราบุกไปชนะนครปฐมเกมถัดมาก็ประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บแล้วก็ป่วยอีกเช่นเคยเลยล่ะครับถึงต้องหอบนักเตะไปเยือนขอนแก่นเพียงแค่ 15-16 รายเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็กลับมาเล่นไทยลีกก็เจอ True Bangkok United ที่เขาลุ้นแชมป์ไทยลีกอยู่ด้วยนั่นเองก็เรียกว่า นักเตะกิเลนผยองของเรานอกจากความมั่นอกมั่นใจจะตกลงแล้วนั้นอาการบาดเจ็บก็ยังกระทบกับทีมพอสมควรเลยล่ะครับแต่จากการฝึกซ้อมวันนี้เราจะได้เห็นสตาร์นะครับกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วจากที่มีอาการบาดเจ็บไปในวีคที่ผ่านมานะครับ ก็อาจจะเป็น choice ทางฝั่งขวาเพิ่มมากขึ้นนะครับ กัปตันเคนวิชาอุตราอาจจะได้ขยับไปเล่นในตำแหน่งที่ถนัดของตัวเองอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องมาเล่นแบ็คขวาเหมือนในเกมที่ผ่านมานะฮะ ซึ่ง 2 วันนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้สตาฟโค้ชทีมงานนักเตะกิเลนผยองของเราปรุงแต่งทีมนะครับเพื่อให้กลับมา fighting มาสู้กับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดให้ได้นะฮะเป็นฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์นะครับเสมอใน 90 นาทีก็ต้องต่อเวลากันออกไปแล้วก็ถ้าเกิดยังเสมอใน 120 นาทีก็จะมีการดวลลูกโทษที่จุดโทษนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับเมืองทองของเราก็ต้องมีความหวังครับในการที่จะบุกไปล้างตา ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในฟุตบอล FA คัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายพุธที่ 9 เมษายนนี้ณสนาม True Stadium ครับ